สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องหอยจูบถลาตมอีกแล้วครับมื้อนี้ครับกับจ่าสันครับ มื้อนี้เฮามีภารกิจครับมาให้เหมือนเดิมนะครับภารกิจเฮาก็คือมื้อนี้ มากบขี้ไก่ครับมากบขี้ไก่ครับกบปุ๋ยกลับไปพร้อมกันเลย หลังจากที่เฮา ส่งหญ้าเอาหุ่นแล้วนะครับมาเบิ่งครับแปลงหญ้าหูกระต่ายที่มันหลายๆเฮาสิกบปุ๋ยมันเป็นจังไดครับพี่น้องไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับพี่น้องที่เฮา พาทีมงานมา ส่งหญ้าหูกระต่ายออกแล้วครับฝนตกมากพอดีครับพี่น้อง แล้วก็เฮาก็ ใส่ขี้ไก่ไปแล้วครับนี่ห้อยขี้ไก่ พร้อมก็ใส่ปุ๋ยครับนี่ ห้อยขี้ไก่พร้อมใส่ปุ๋ยครับนี่ ปุ๋ยเฮาก็ใส่สูตรเดิมครับที่เฮาเคยผสมกันแต่คลิปกันก่อนนี่นะครับสูตร สิบเจ็ด ห้า สามสิบสามนะครับอ่าสูตรผสมปุ๋ยเริ่มต้นนะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับ พอปุ๋ยสูตรที่สองเฮาก็สิใส่อีกคือกันครับแต่ว่าเฮาก็สิใส่สูตร สิบ สิบ หกสิบนะครับ เดี๋ยวเฮาจังสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้องว่าสูตรระเบิดหัว สิบ สิบ หกสิบมันใส่อีหยังแน่นะครับใส่ แม่ปุ๋ยยางละเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เฮามาเบิ่ง การกบปุ๋ยกบหญ้ากันครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมครับนี่ครับเจ้าผานสี่ครับ คูโบต้าอีที่เก้าหาครับ หางสยาม ผมก็กบไปแน่แล้วครับพี่น้องไม่เศร้ากบไปแล้วครับ หญ้าบ่มีเลยครับพี่น้องเพราะว่าเขาโศกกันไปแล้ว คู่น้อยๆนะครับ คู่น้อยๆที่เขา โศกลงตอนนี้ก็กลับขึ้นมาใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ใหญ่เหมือนเดิม เบิ่งกันครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับพี่น้อง แปลงนี้ ประมาณแปดไร่ครับ นี่ครับเหลือจาก เหลือจากฝนถิ่มช่วงเมื่อกี้แล้วครับพี่น้องเนี่ย ถือฝนถิ่มช่วงไปเมื่อกี้นี่โอ้ย เสียหายหลายครับนี่ครับ มันตายครับนี่ นี่ตายเลยนะครับ ที่นี่คือเหลือสิ่งเหลือหลอดครับเราต้องมาใส่ปุ๋ยเอา มาเพี้ยนเอาแล้วครับพี่น้อง อ่า ต่อไปก็อาจจะได้สามนะครับนี่ สามมันโดยการเอาบกจก คุณแล้วครับจอกจอกเอา โอ้ยยังสิเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดให้เห็ดมัน ค่อยฟ้าค่อยฝนครับ คุณครับเบิ้งฟ้าครับ ครึ้มอยู่ได้พี่น้องครึ้มมัดมือครับมือบาบาดแดดบาดบ่อ แต่ว่าก็ครึ้ม ครึ้มอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีฝนเนาะ จังไรก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้คนทำมันนั่นคือกัน นะครับ นี่ครับ ซุ่มที่เหลือ ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ